สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาปรับสมุดนะครับ Up Book นะครับ เริ่มแรกก็ใส่สมุดไปที่ช่อง Up Book นะครับ แล้วก็กดไปที่ปรับสมุดเงินฝากอัตโนมัตินะครับ สังเกตว่าเครื่องไม่ดูดสมุดเข้าไปนะครับ แสดงว่าผิดขั้นตอนนะครับ คือใส่สมุดก่อนแล้วค่อยกด มันจะไม่ดูดสมุดเข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดึงสมุดออกมาก่อนนะครับ แล้วก็กดปุ่มก่อนนะครับ กดปรับสมุดก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่สมุดเข้าไปในช่องปรับสมุดนะครับ มันถึงจะดูด เครื่องถึงจะดูดเข้าไปนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ดูดสมุดเข้าไปแล้วนะครับ ก็กำลังพิมพ์นะครับปึ๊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 บจากนั้นก็รอนะครับ ที่หน้าจอก็จะบอกว่าการบันทึกรายการเรียบร้อยโปรดนำสมุดคืน สมุดก็เด้งออกมาครับ แล้วก็ดึงออกมาเสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่ทุกท่านที่รับชมครับ